มาดูซิว่าไพ่ขลังนะครับจะเตือนอะไรนะกับ จุดเด่นตัวตนนะครับไพ่ขึ้นหนักหน่วง ไพ่ขึ้นหนักหน่วงเนี่ยเป็นในเรื่องของการที่คุณแบกรับนะครับแบกรับถึงสิ่งต่างๆที่มันเข้ามานะในเรื่องของจุดเด่นตัวตนของตัวคุณเนี่ยมันเป็นเรื่องของสิ่งที่คุณอยากจะให้เกิดความสำเร็จคุณต้องอยากที่จะให้มันทำทุกอย่างให้มันเกิดความเปลี่ยนแปลงทำทุกอย่างจาก สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณทำพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงให้มันดียิ่งขึ้นแต่บางครั้งคุณอาจจะแบกความรับผิดชอบเยอะเกินไปและบางทีคุณอาจจะคิดว่า ทุกๆอย่างก็อยากให้มันสำเร็จอยากจะดูแลครอบครัวอยากจะให้เป็นที่ ทุกๆคนยอมรับนะมันแบกความทุกข์เยอะจนเกินไปบางครั้งบางสิ่งบางอย่างคุณเองก็ต้องพักผ่อนบ้างนะอย่าเครียดจนเกินไปคุณ ทำแล้วสู้แล้วบางอย่างสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างก็ให้อภัยตัวเองด้วยนะครับแล้วค่อยๆจะพัฒนาไปต่อจะได้ไม่เคร่งเครียดจนเกินไปนะต้องระวังให้ดีนะครับต่อมาในเรื่องข้อเสียไพ่ขึ้นในเรื่องเหยียบย่ำนะครับในเรื่องข้อเสียเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่คุณไม่ฟังใครนะครับแล้วก็พอคุณไม่ฟังใครเนี่ยมันก็มีโอกาสที่ทำให้จริงๆแล้วจะมีคนมาช่วยเหลือคุณเยอะนะแต่ว่าหากคุณไม่ฟังใครแล้วหรือไม่สนใจคำพูดคนเลยหรือคำย้ำเตือนคนเนี่ยมันทำให้คนอื่นๆเขาก็หนีห่างนะไปจากคุณได้ด้วยนั้นคุณต้องเลือกที่จะ น้อมรับนะคำแนะนำดีๆน้อมรับคำที่คนอื่นเขาหวังดีกับคุณเนี่ยมันจะได้ไม่ผิดใจกับคนรอบข้างไม่ผิดใจต่อคนที่เขารักคุณจริงๆนะครับอ้าวดูที่คนรอบข้างเป็นอย่างไร ในเรื่องของสภาพแวดล้อมคนรอบข้างเนี่ยไพ่ขึ้นฤาษีนะครับจริงๆแล้วเนี่ย ทุกๆคนให้ความเมตตานะไพ่ขึ้นฤาษีเนี่ยคนเมตตามากนะครับมีการให้คำแนะนำที่ดีนะมีการเข้ามาช่วยเหลือถามไถ่ตัวคุณนะครับก็อยากที่จะไม่สนใจความหวังดีของผู้คนก็แล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวสักวันหนึ่งคุณจะไม่เหลือใครเลยนะถ้าคุณแบบไปเสร็จทุกๆคนเลยหรือความหวังดีของคนเนี่ยและคุณอาจจะใช้อารมณ์กับคนรอบข้างด้วยอันนี้ต้องระวังให้ดีก็แล้วกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่สิทธิกริยะนะครับจะบอกอะไรกับคุณนะขอบารมีครูบาอาจารย์นะครับชี้แนะแนวทาง ผ่านไพ่สิทธิกริยะ ไพ่ขึ้นเป็นปีมะโรงนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการคิดนะการตัดสินใจนะการที่จะทำอะไรก็ตามให้มันเกิดความสำเร็จนะในเรื่องของคนรอบข้างนะไพ่ขึ้นในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคอยปกปักรักษาแล้วก็คอยหนุนนำให้คุณได้เจอคนดีๆด้วยนะครับแล้วเนี่ยคนรอบๆตัวคุณเนี่ยเหมือนเจอแต่คนดีอยู่แล้วนะครับนั้นคุณน้อมรับพลังงานเหล่านั้นเอาไว้ด้วยนะครับรวมไปถึงการที่คุณไปไหว้เกี่ยวกับพญานาคนะครับหากคุณไปจังหวัดไหนหรือไปทางภาคอีสานนะก็สามารถจะไปขอพรกับองค์พญานาคได้หรือคุณสามารถจะขอพรที่บ้านหรือตรงนี้เลยนะคุณสามารถจะหยุดคลิปก็ได้นะครับแล้วก็อธิษฐานนะถึงองค์พญานาคเพื่อให้ท่านเนี่ยปกปักรักษาหนุนนำให้คุณนะเกิดความสำเร็จในทุกๆด้านที่คุณปรารถนาด้วยเช่นกันนะครับ ต่อมาไพ่ขึ้นเป็นปีขานนะครับในเรื่องของความกล้านะการที่คุณกล้าจะคิดกล้าที่จะทำกล้าจะมุ่งมั่นถึงแม้ว่าจะเกิดความผิดพลาดนะการที่คุณเกิดความทุกข์อะไรต่างๆก็ยอมรับมันนะเอาชนะใจตัวเองนี่แหละสำคัญที่สุดเลยนะครับยิ่งคุณเอาชนะใจตัวเองได้แล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจความสำเร็จก็อยู่ไม่ไกลตัวคุณด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่ บุญญาภินิหารว่าอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการปิดทองพระพุทธรูปนะครับแล้วก็การถวายธูปเทียนนะกับวัดวารามก็ได้นะครับหรือว่าการไป เทวสถานต่างๆหรือคุณไปไหว้ศาลหลักเมืองนะก็ไปขอพรได้ให้ท่านเนี่ย หนุนนำนะให้เกิดหลักชัยนะเป็นไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเป็นความสำเร็จไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนก็ตามนะอยู่กรุงเทพหรือว่าอยู่จังหวัดที่คุณอาศัยอยู่ก็สามารถไปไหว้ศาลหลักเมืองจังหวัดนั้นๆได้ด้วยนะครับก็เป็นการเปิดพลังงานยิ่งเป็นช่วงสิ้นปีด้วยนะคุณก็สามารถจะไปไหว้ศาลหลักเมืองเพื่อจะให้ท่านปกปักรักษาในปีหน้าปี68ของตัวคุณเนี่ยให้พบเจอแต่สิ่งดีๆพบเจอแต่คนดีๆและทำให้คุณมีความก้าวหน้าในการดำเนินชีวิตที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูซิว่าไพ่ขลักนะครับจะเตือนอะไรกับคุณ ไพ่ขึ้นเป็นไพ่พังนะครับในเรื่องของการที่คุณเองจะมีความรักที่ดีนะครับก็อยู่ที่ตัวคุณว่าคุณจะเลือกที่จะตัดสินใจอย่างไรนะกับความรักที่มีในปัจจุบันหากคุณเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนได้นะครับในเรื่องของความรักหากคุณเลือกแต่เรื่องของความรู้สึกตัวเองอย่างเดียวแต่ไม่ดูว่า ใครเขาคนนั้นจะจริงใจต่อคุณไหมเขาคนนั้นจะมองถึงอนาคตในเรื่องความรักมากแค่ไหนหรือคุณใช้อารมณ์นะมากกว่าเหตุผลเนี่ยมันยิ่งทำให้คุณเลือกความรักที่ผิดได้นั้นต้องใช้เวลาที่จะตัดสินความรักใช้เวลาที่จะค่อยๆเป็นค่อยไปกับความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นนะทุกๆอย่างมันไม่มีความง่ายนะแล้วก็ทุกๆอย่างมันต้องดูถึงความมั่นคงของชีวิตด้วยไม่งั้นเนี่ยเรื่องความรักก็ทำให้ชีวิตตัวคุณพังได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่สิทธิกิริยะนะครับจะบอกอะไรกับคุณ ขอบารมีครูบาอาจารย์นะครับที่แนะแนวทางผ่านไพ่สิทธิกิริยะ ไพ่ใบแรกไพ่ขึ้นเป็นแมงสีหูห้าตานะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของพลังงานของการที่คุณเองได้รับพลังงานที่ดีนะในเรื่องของความสำเร็จเวลาคุณจะมองเวลาคุณจะทำอะไรก็ตามให้คุณ คิดให้เยอะนะครับแล้วก็ฟังให้มากนะคนรอบข้างนะคนที่จะมาช่วยเหลือตัวคุณก็มีนะครับแล้วเนี่ยบางสิ่งบางอย่างมันขึ้นอยู่กับความตั้งใจของตัวคุณแล้วก็อยู่ที่ตัวคุณจะ สร้างพลังใจตัวคุณให้ดีขึ้นอย่างไรการอยู่ในศีลธรรมก็เป็นจุดหลักสำคัญซึ่งในเรื่องของการที่คุณอยู่ในศีลธรรมอยู่ในศีลห้านะครับเพื่อจะให้ เป็นสิ่งที่ประคองใจตัวคุณให้เกิดความสำเร็จในความรักมากขึ้นนะครับ หากคุณ อยากจะมูสามารถที่จะไปไหว้แมงสิวห้าตานะครับที่วัดพระธาตุดอยเขาควายนะครับที่จังหวัดเชียงรายได้นะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อคุณไปไหว้นะครับในเรื่องของ การขอพรเกี่ยวกับความรักความสำเร็จในความรักก็ท่านก็จะคอยปกปักรักษาคอยให้พรนะให้คุณเนี่ยประสบพบเจอในเรื่องของคนดีๆนะความรักดีๆก็จะเข้าหาตัวคุณมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นไพ่ท้าววิรูปักษ์นะครับในเรื่องของการที่คุณเองได้รับพลังงานกับพญานาคนะครับพญานาคหนุนนำให้คุณนะมีความสำเร็จในความรักมากขึ้นเจอคนดีๆมากขึ้นนะครับคุณก็สามารถไปขอพรกับองค์พญานาคได้ถ้าคุณไม่ว่าจะไปจังหวัดไหนนะครับภาคอีสานหรือใกล้บ้านของคุณนะครับถ้ามีพญานาคคุณสามารถไปขอพรได้นะครับดังนั้นเนี่ยในเรื่องของพญานาคก็จะหนุนนำนะในห้องช่วงนี้ให้คุณได้พบเจอคนดีมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับอ่ะต่อมา ไพ่บุญญาภิธานว่าอย่างไรไพ่ขึ้นในเรื่องของการทำบุญสร้างพระนะครับก็ในเรื่องของการบริจาคร่างกายนะครับในเรื่องของการทำบุญสร้างพระนะครับหนุนนำนะขจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหาต่างๆได้ดีรวมไปถึงการบริจาคร่างกายนะครับเพื่อจะให้พลังงานในเรื่องของความสำเร็จนะพลังงานของความสมหวังความรักที่ดีก็จะมันเกิดขึ้นกับตัวคุณได้มากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกัน เรามาดูเลขมงคลนะครับที่จะเสริมในเรื่องของดวงความรักของตัวคุณเป็นเลขอะไร ไพ่ขึ้นเลข9ไพ่ขึ้นเลข8นะครับเลข9เสริมในเรื่องความก้าวหน้าในเรื่องของความรักเลข8เสริมในเรื่องของ ได้เจอความรักที่ดีความรักที่มั่นคงความรักที่อยู่แบบกับคุณไปนานๆนะอยากอยู่คุณไปเป็นแบบอมตะเลยนะเลข8คือความหมุนเวียน infinity นะเจอคนดีๆแบบเต็มที่นะนั้นแล้วเนี่ยคุณนำเลข9เลข8ทำเป็นวอลเปเปอร์ก็ได้นะครับแล้วก็จดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์ได้โดยเช่นกันได้มีความรักดีๆนะเจอคนดีๆเข้ามาหาตัวคุณในห้วงช่วงนี้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยดวงใจได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูซิว่าไพ่ขลักนะครับจะเตือนอะไรคุณ ไพ่ขึ้นเหนี่ยวรั้งนะครับในเรื่องของความกระวนกระวายใจของตัวคุณนี่แหละที่มันยึดเหนี่ยวมันเหนี่ยวรั้งตัวคุณอยู่คือความที่คุณยังยึดติดกับเรื่องอดีตนะยึดติดกับเรื่องความรักเก่าๆเดิมๆอยู่ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้คุณออกจากจุดเดิมๆไม่ได้นะยิ่งทำให้คุณไม่สามารถเปิดใจรับรักใหม่ได้เลยด้วยเช่นกันแล้วเนี่ยการที่คุณปรับใจตัวเองให้ดีแล้วก็ไม่เอาอดีตมาเป็นตัวตัดสินความรักใหม่ๆที่เข้ามาพร้อมที่จะเปิดใจรับรักใหม่ๆที่เข้ามาก็ยิ่งจะทำให้คุณได้รักที่ดีต่อใจตัวคุณมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของไพ่สิทธิกริยะนะครับจะบอกอะไรกับคุณขอบารมีครูบาอาจารย์นะครับที่แนะแนวทางผ่านไพ่สิทธิกริยะ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพระหลักเมืองนะครับแต่ในห้องช่วงเนี้ยนะครับยิ่งหากคุณไปไหว้เกี่ยวกับพระหลักเมืองนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนที่คุณอยู่เนี่ยสามารถไปไหว้ได้ให้ท่านปกปักรักษานะครับชี้แนะพลังงานนะให้ท่านเนี่ยส่งพลังงานให้มีคนมาช่วยเหลือหนุนนำให้คุณสบายใจขึ้นหรือว่าคุณได้พบเจอคนดีมากขึ้นอะไรก็ตามที่ผ่านพ้นมาแล้วให้คุณเนี่ยมีสติมีหลักชัยมีหลักใจให้กับตัวเองได้ดีขึ้นนะครับต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของเศรษฐีนวโกะนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของครูบาอาจารย์คอยหนุนนำช่วยเหลือสงเคราะห์ช่วยเหลือตัวคุณไม่ว่าจะ คุณจะทุกข์อย่างไรไม่สบายใจอย่างไรให้คุณปรับจิตใจตัวคุณให้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ละวางเรื่องเก่าๆเดิมๆมีพลังใจที่ดีที่จะ เดินหน้าต่อแล้วก็มีความสุขกับชีวิตได้มากขึ้นและพบเจอคนดีดีๆได้ด้วยเช่นกันนะครับ ไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการบริจาคเลือดแล้วก็ทำบุญนะกับวัดที่อยู่ติดริมน้ำนะครับในเรื่องของการสร้างพลังงานที่ดีต่อตัวคุณนี่แหละนะการที่คุณไปทำบุญนะกับวัดวาอารามต่างๆนะครับรวมไปถึงวัดที่ อยู่ริมน้ำนะครับเพื่อจะหนุนนำให้คุณมีความรักที่ราบรื่นมากขึ้นดีต่อใจตัวคุณมากขึ้นนะครับแล้วก็ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามก็จะสามารถที่จะ ผ่านพ้นเรื่องราวร้ายๆไปได้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วเนี่ยดวงที่ได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ ไพ่ขลังนะครับจะเตือนอะไรกับ เจ้าชะตานะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของเด่นดักนะครับเรื่องของเจ้าชะตาไพ่ขึ้นในเรื่องของการดูในเรื่องของความต้องการนะของคนที่คุณคุยด้วยว่าเขาสบายใจในจุดไหนในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับอย่าไปทำอะไรที่มันผิดต่อใจอย่าไปทำอะไรที่มันทำให้ความสัมพันธ์มันแย่หรือทำให้เขารู้สึกทุกข์ใจนะอะไรที่ทำได้แล้วเป็นความสุขกับคุณทั้งคู่เนี่ยมันก็ต้องเป็นสิ่งต้องทำอย่างเป็นอันดับแรกนั้นเนี่ยเป็นการที่คุณอย่าเร่งรีบกับความสัมพันธ์จนเกินไปเพราะในเรื่องจุดของตัวเขาเนี่ยเขาก็ต้องการความมั่นใจความมั่นคงในความสัมพันธ์นั่นเองนะครับตัวเขาล่ะดูสิ ไพ่ขึ้นเป็นพระแม่กาลีนะครับ ตัวเขาเองเนี่ยเขาก็เหมือนอยากที่จะพูดอยากที่จะบอกอยากจะสร้างความสัมพันธ์ที่ชัดเจนเหมือนกันแต่ว่าเขาอยากให้คุณรอสักนิดนึงแล้วเขาจะเป็นคนบอกเองว่าจะยังไงดีกับความรักจะแบบไหนดีกับความรักบางสิ่งบางอย่างมันก็ ต้องใช้เวลาในมุมมองเขาด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่สิทธิกริยะนะครับจะบอกอะไรกับคุณนะขอบารมีครูบาอาจารย์ที่ได้เอาทางผ่านไพ่สิทธิกริยะนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นปีวอกนะครับปีวอกไปถึงเรื่องของการที่คุณต้องใช้สติปัญญาที่จะดูและคัดกรองให้ดีๆในเรื่องของคำพูดในเรื่องของการเข้าหาในเรื่องของความรักความชัดเจนต่างๆบางอย่างก็ต้องใช้เวลาบางอย่างก็ต้องใช้ในเรื่องของ การพูดคุยการเข้าหาเขาบ่อยๆนะในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นพระศิวะนะครับในเรื่องของพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเองอาจจะต้องไปเสริมนะรวมไปถึงพระแม่กาลีด้วยนะครับดังนั้นคุณสามารถที่จะไปขอพรนะที่วัดแขกสีลมได้นะก็มีทั้งพระแม่กาลีมีทั้งพระแม่อุมานะครับหรือว่ามีพระศิวะพร้อมเลยนะคุณสามารถจะไปไหว้ที่ที่เดียวกันได้เลยนะเพื่อจะขอพรให้ พระแม่นะแล้วก็พระศิวะเนี่ยคอยหนุนนำช่วยเหลือนะก็จะปัดเป่าอุปสรรคปัญหาให้ความรักของคุณเนี่ยมีความชัดเจนที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการถวายเครื่องหอมดีเลยนะการเวลาคุณจะไปก็อาจจะไปถวายนะเครื่องหอมก็ได้ไปจุดธูปนะครับไป ในเรื่องของการถวายเครื่องหอมให้กับพระแม่นะให้กับพระศิวะเพื่อจะหนุนนำนะในเรื่องของความสำเร็จความสำเร็จผลในเรื่องของความรักได้ดีขึ้นนะครับรวมไปถึงการทำบุญกับคนยากไร้นะครับเพื่อจะหนุนนำขจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหาให้กับตัวคุณ ได้หมดไปนะแล้วก็ได้พบเจอสิ่งดีๆตามมาได้เจอความรักที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่ขลังนะครับจะเตือนอะไรกับเจ้าชะตานะครับไพ่ขึ้นเป็นอำนาจนะครับไพ่ขึ้นเป็นราชสีห์เลยนะในเรื่องของอัตตาตัวตนของตัวคุณนี่แหละบางทีคุณยึดถือในอัตตาตัวตนของตัวเองจนเกินไปบางครั้งคุณเองก็ต้องรับฟังบ้างนะครับกับคู่ของคุณว่าเขาต้องการอะไรเขารู้สึกอย่างไรบางครั้งคุณละเลยในเรื่องของความรู้สึกเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันก็เป็นจุดชนวนที่ทำให้มันมีแผลทางจิตใจที่มันเพิ่มขึ้นได้ด้วยนั้นไม่ว่าอะไรก็ตามก็ต้องรับฟังกันให้เยอะๆนะครับจะได้ ดุลในเรื่องของจิตใจตัวเขาให้ดีขึ้นหรือจิตใจตัวคุณก็ดีขึ้นได้ด้วยเมื่อคุณทั้งคู่เนี่ยเข้าใจกันนะครับดูซิไพ่ขลังเตือนอะไรกับคู่ของคุณนะครับไพ่ขึ้นฟูมฟัก ในเรื่องของตัวเขาเองเนี่ยเขาก็อยากที่จะให้ความรักดีขึ้นนั่นแหละเขาพยายามที่จะเอาใจคุณพยายามที่จะ ให้คุณเนี่ยมีความสุขในทุกๆเรื่องและรวมไปถึงเรื่องของการที่มีบุตรด้วยนะมีโอกาสมีพลังงานที่หากใครตั้งใจหรือว่าวางแผนเรื่องของการมีบุตรเนี่ยสำหรับคนมีคู่ในห้องช่วงนี้ก็อาจจะเป็นจุดที่สามารถวางแผนได้หรือมีโอกาสที่จะมีในปัจจุบันได้ด้วยนะครับก็ต้องดูให้ดีเหมือนกันนะดูซิว่าในเรื่องของไพ่สิทธิกริยานะครับจะบอกอะไรกับคุณขอพลังงานบารมีครูบาอาจารย์นะครับชี้แนะแนวทางบรรไพ่สิทธิกริยา ไพ่ขึ้นเป็นเท้าทศรถนะครับในเรื่องของเสียงดนตรีนะเรื่องของพลังงานความสบายใจที่คุณเองทั้งคู่เนี่ยต้องสร้างให้เกิดขึ้นนะบางอย่างที่มันผ่านมาแล้วก็ต้องปล่อยวางมันไปเราโฟกัสปัจจุบันแล้วก็สร้างอนาคตให้มีความมั่นคงเข้มแข็งให้เกิดขึ้นทางตัวคุณและเขาได้ด้วยเช่นกันนะครับ ต่อมานะครับไพ่ขึ้นเป็นพระพายนะครับในเรื่องของการปล่อยวางนะในเรื่องพระพายคือบ่งบอกนะพลังงานของครูบาอาจารย์กำลังบ่งบอกว่าหลายอย่างที่ผ่านพ้นไปแล้วก็เหมือนลมที่เปลี่ยนกระแสลมไปแล้วนะเรื่องราวร้ายๆมันจบไปแล้วนะครับเรื่องราวดีๆคุณควรที่จะ ทำสิ่งดีและร่วมกันและสิ่งดีก็จะเกิดขึ้นในเรื่องของทั้งความรักทั้งความรู้สึกแต่อยู่ที่ว่าตัวคุณจะยอมรับความเป็นจริงได้หรือเปล่าแล้วก็เปิดใจ คุยกันแบบตรงไปตรงมาได้หรือไม่นะทุกสิ่งทุกอย่างมัน อย่าที่จะ มาแบบขุดเรื่องเก่าๆเดิมๆหรืออยากที่จะจมปักกับความทุกข์เดิมๆมันยิ่งทำให้มันฉุดรั้ง พลังงานคู่ของคุณเนี่ยให้มันลงมาเรื่อยๆนะยิ่งทำให้มีความทุกข์ยิ่งทำให้มีความกังวลกระวายใจเยอะจนเกินไปนะครับ มาดูซิว่าไพ่บุญญาภิหารว่าอย่างไรไพ่ขึ้นในเรื่องของการไปไหว้พระเก้าวัดนะครับแล้วก็ทำบุญกับการศึกษานะครับเพื่อจะหนุนนำนะแล้วก็ทำให้ตัวคุณเนี่ยได้รับสติปัญญาในการคิดในการไตร่ตรองในการกระทำทุกอย่างให้ความรักดีขึ้นนะครับรวมไปถึงการไหว้พระเก้าวัดเนี่ยก็จะหนุนนำนะหรือคุณชวนคู่คุณก็ได้นะครับก็ไปไหว้พระสักเก้าวัดในวันหยุดสุดสัปดาห์ก็ได้นะครับไป ไม่ว่าจะไปจังหวัดไหนก็ตามนะให้คุณเนี่ยไปอธิษฐานใจร่วมกันนะแล้วก็ทำให้ในเรื่องของความรักของคุณทั้งคู่เนี่ยดีขึ้นแล้วก็มีความสุขมากขึ้นจากบุญบารมีที่คุณสร้างร่วมกันนั่นเองนะครับ เรามาดูเรื่องของเลขมงคลที่จะเสริมในเรื่องของคู่ของคุณนะครับเป็นเลขอะไร ไพ่คือเลข7ไพ่คือเลข4นะครับเลข7เสริมในเรื่องของการขจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหาต่างๆเลข4เสริมในเรื่องคำพูดนะเสริมในเรื่องของพลังงานทางจิตใจพลังงานในเรื่องของการไม่ว่าจะพูดอะไรก็ตามพูดในสิ่งที่ดีด้วยกันนะมีความสุขร่วมกันนะการสื่อสารอะไรต่างๆพูดกันตรงไปตรงมาได้มากขึ้นนะเมื่อคุณนำเลข7เลข4ทำให้คุณกล้าพูด กล้าคิดนะกล้าที่จะเปิดใจกับเขามากขึ้นนะแล้วเนี่ยคุณนำเลข7เลข4เนี่ย ทำเป็นวอลเปเปอร์ก็ได้นะหรือจดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์ก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยดวงที่ได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของสาริกาลิ้นทองนะอยู่ที่คำพูดด้วยนะเนี่ยไพ่ขึ้นสาริกาลิ้นทองคือคำพูดในการเจรจาในการพูดคุยในห้องช่วงนี้ก็เป็นจุดหลักสำคัญที่คุณเองเนี่ยจะต้อง ใช้คำพูดนี่แหละที่จะสื่อสารออกไปการไปสมัครงานการไปเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นั้นช่วงนี้ก็ต้องปรับเรื่องของคำพูดเยอะๆคำพูดที่ดีคำพูดที่ไพเราะนะครับคำพูดที่ ดลจิตดลใจให้คนเนี่ย เชื่อถือในคำพูดของตัวคุณมากขึ้นนะครับ มาดูซิว่าเลขมงคลที่จะเสริมในเรื่องของคนที่กำลังหางานเป็นเลขอะไร ไพ่คือเลข3ไพ่คือเลข6นะครับเลข3เสริมในเรื่องของชัยชนะนะ3เสริมในเรื่องของสิ่งที่คุณทำเนี่ยจะสำเร็จด้วยแรงกายแรงใจของตัวคุณเลข6เสริมในเรื่องของความสุขไม่ว่าทำอะไรก็ประสบความสำเร็จจากความสุขจากความสิ่งที่คุณยินดีในรับพลังงานดีๆเนี่ยเข้าหาตัวคุณมากขึ้นแล้วเนี่ยเมื่อคุณนำเลข3เลข6เอาไว้ ล้อมรอบตัวคุณนะครับไม่ว่าจะทำไวเปอร์หรือว่าจดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์เพื่อจะหนุนดวงให้คุณมีความสำเร็จในการงานได้รับงานมีโอกาสมากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ มันซิว่าไพ่จะเตือนอะไรคุณบ้างนะครับถึงจะไพ่ขังว่าอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นไพ่เบื้องหลัง ไพ่เบื้องหลังเนี่ยเป็นพลังของการที่คุณเองต้อง ดูในเรื่องของการกระทำตัวเองให้ดีๆนะครับในเรื่องของการรอบคอบในการระวังในเรื่องต่างๆที่คุณเองอาจจะเกิดความผิดพลาดได้นะต้องมีความละเอียดลงลึกลงละเอียดในเรื่องของเอกสารในเรื่องของการตรวจสอบดูแลในเรื่องของบริหารจัดการการทำงานต่างๆต้องรอบคอบให้มากๆไม่เช่นนั้นเนี่ยในห้วงช่วงนี้มีโอกาสจะเกิดความผิดพลาดจากทั้งตัวคุณด้วยจากทั้งคนรอบข้างด้วยนะครับยิ่งหากคุณมีความรอบคอบมากเท่าไหร่เนี่ยปัญหาต่างๆก็จะไม่เกิดได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าเลขมงคลที่จะเสริมในเรื่องของการงานของตัวคุณเป็นเลขอะไร ไพ่คือเลข3ไพ่คือเลข8นะครับ เลข3เสริมในเรื่องของความสำเร็จที่คุณทำด้วยตัวเองนะครับเลข8เสริมในเรื่องของสิ่งต่างๆไม่ว่าคุณทำอะไรก็ตามเนี่ยไม่มีอะไรก็ตามที่จะมาทำให้คุณเกิดปัญหาได้นะคุณสามารถขจัดปัญหาได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะดังนั้นเนี่ยให้คุณนำเลข3เลข8ทำเป็นไวเปอร์ก็ได้นะครับหรือจดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์เพื่อจะหนุนดวงการงานของตัวคุณให้มีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับไพ่ขังว่าอย่างไร ไพ่ขึ้นเสแสร้ง ในเรื่องของพลังงานของเสแสร้งเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่คุณบางอย่างก็ต้องใส่หน้ากากเข้าหาคนบ้างนะบางอย่างก็มันเป็นเพื่อธุรกิจอะแต่บางทีมันอาจจะฝืนใจตัวคุณบ้างแต่เป็นเพราะว่าการปฏิสัมพันธ์กับผู้คนบางอย่างคุณก็ไม่อยากจะไปเจอคนเยอะแยะเอาเฉพาะคนที่เป็นแวดวงของคุณก็พอแต่บางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องยอมบ้างเพื่อจะให้ธุรกิจมันดำเนินเดินต่อไปได้หรือบางคน ที่คุณอาจจะไม่ชอบหน้าบางคนที่คุณอาจจะรู้สึกไม่โอเคบางครั้งบางสิ่งบางอย่างคุณก็ต้องทำตรงนี้ให้จบก่อนแล้วก็หากจะเป็นเรื่องของการที่ไปทำธุรกิจอื่นๆก็อาจจะเลี่ยงๆนะในห้องช่วงนี้อาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างให้คุณเลือกหลายสิ่งหลายอย่างให้คุณต้องทำนะมันก็เลี่ยงไม่ได้ก็ต้องทำให้ดีไม่งั้น ธุรกิจที่ทำมันอาจจะผิดพลาดได้หรือไม่สำเร็จได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้าง ไพ่ขึ้นทรัพย์สมบัติ ด้านทรัพย์สมบัติเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของการที่คุณต้องดูแลนะในเรื่องของการเงินให้มันดีนะให้มันมั่นคงแล้วก็วางแผนถึงอนาคตได้ดีด้วยนะไพ่ขึ้นว่าทรัพย์สมบัติคือเก็บเงินเอาให้อยู่นะครับเก็บเงินให้อยู่ในเรื่องของ การหาเงินมาแล้วก็ต้องเก็บเงินด้วยแล้วก็นำไปลงทุนด้วยให้มันเป็นระบบให้เป็นระเบียบมากขึ้นดังนั้นในช่วงนี้อาจจะมีเงินเข้ามาเยอะนะการที่เงินเข้ามาเยอะเนี่ยก็ต้องเก็บนะถามว่าเก็บได้ไหมไพ่ก็ว่าเก็บได้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะเก็บได้โดยสติปัญญาของตัวคุณเองนี่แหละแต่อยู่ที่ว่าตัวคุณจะบริหารอย่างไรมากกว่านะครับมาดูเลขมงคลดีกว่านะครับที่จะเสริมในเรื่องของการเงินของตัวคุณเป็นเลขอะไร ไพ่ขึ้นเป็นเลข3ไพ่ขึ้นเป็นเลข8นะครับในเรื่องของเลข3เลข8เนี่ยไพ่ขึ้นเสริมในเรื่องของการเงินนะหมุนเวียนดีไพ่ขึ้น infinity เลยนะเลข8นะครับแล้วก็ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามคุณก็สามารถที่จะอดทนอดกลั้นที่จะเก็บเงินเก็บทองอดทนอดกลั้นที่จะหาเงินหาทองให้ได้มากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับเมื่อคุณนำเลข3เลข8นะครับทำเป็น wallpaper ก็ได้จดใส่กระดาษเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์เพื่อหนุนดวงการเงินของตัวคุณได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมได้ด้วยเช่นกันนะครับ